สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็มเอ็ม ชาแนล หลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะทุกคนวันนี้ขอสักหน่อยนะ เปิดค่าการมองเห็นสักหน่อย
ผัดเผ็ดไหมเอาเผ็ดเยอะไหม
นะ เออเผ็ดผัดหมดไหม หมดเลยใช่ไหม
จะได้ตรงนี้ยังสดขึ้น
พี่กุ้งสวัสดีค่ะ ผัดหมูผัดหมูพี่กุ้งไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อยเปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณนะคะพี่กุ้งขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงไหม เปิดค่าการมองเห็นหน่อยพี่กุ้ง พี่ลูกหนอน <laughs> ได้ยินพี่ลูกหนอนพูดแว่วๆไงเปิดค่าการมองเห็นสักนิด เปิดค่าการมองเห็นสักนิด ผัดเผ็ดหมูผัดเผ็ดหมู ใช่นะเอาสักนิดนะพี่ลูกหนอนเนาะเออ เมื่อคืนเอ็มกลับมาถึงบ้านเกือบตีหนึ่งอ่ะพี่กุ้งพี่ลูกหนอน <laughs> แต่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเอ็มนะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเอ็ม ขับรถก็ประมาณ10 นาทีเองมั้งขับรถประมาณ10 นาที ไม่ไกลจากบ้านเอ็ม ได้ยินเนาะน่าทานใช่ไหม อืม <coughs> เริ่มแล้วเริ่มไอแล้ว <laughs> กลับมาเกือบตีหนึ่งอ่ะ อีก10 นาทีตีหนึ่งมั้งเมื่อคืนมาถึงบ้าน <laughs> ทั้งที่ว่าจากบ้านไปประมาณ10 นาทีก็ถึงร้านแล้ว <laughs> เมื่อคืนเป็นอะไรที่ <coughs> เมื่อคืนเป็นอะไรที่นั่งนานมากปกติ 4-5 ทุ่มนี่สลายตัวกันแล้ว กระปุกยังไม่มาเหรอพี่หนอนของเอ็มมั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะ 8:30 รู้สึก 8:30 นะเมื่อคืนเมื่อเช้ามา และช่องนี้ <coughs> ช่องนี้มาก่อนมาตอน 6 โมง ช่อง เอ็มเอ็ม ชาแนล มาตอน 6 โมงอ่ะ แต่ช่องนู้นประมาณ 8:30 หรือ 9 โมงไม่แน่ใจ ใช่ ยังลงคลิปเมื่อคืนเมื่อวานลงไป30วันนี้20เองยังไม่ถึง25ทีเลย ไม่รู้จะได้30หรือเปล่า แล้วของพี่ลูกหนอนโอเคแล้วใช่ไหมคะเข้าที่เข้าทางแล้วใช่ไหม ได้ไม่นานหรอกทุกคนสัก10 นาทีอะไรก็พอแล้ว เดี๋ยวพอผัดเครื่องแกงได้ก็พอแล้วนะทุกคน <laughs> ขอบคุณ13 ล้าน <coughs> โอ้ย โอ้ยสำลักเลยทุกคน
กลิ่นแรง
กลิ่นแรง เดี๋ยวถ้าลมเริ่มมาจะไลฟ์บ่อยๆ <laughs> ถ้าลมเริ่มมาก็จะไลฟ์บ่อยๆ เหมือนตอนนั้น ตายได้ทำยังทำไมเอ๊ะทำไมของลูกพี่ลูกหนอนยังไม่มาเนาะวันนี้ ขอบคุณ26 ล้านดวงตา นี่ เอ๊ะหรือว่าเขาชอบให้เราทำกับข้าว ไม่ได้มาโอ้ย29แล้ว29แล้วโอ้ไม่ได้มานานแล้วนะแบบเนี้ย หลังจาก1 อาทิตย์ก่อนจะไลฟ์สดจบ1 อาทิตย์ลมหายเลยตอนนั้น เนี่ยเพิ่งมาวันนี้แหละพี่กุ้งพี่ลูกหนอน อุ้ยขึ้น45ด้วย ป๊าบ พี่กุ้งพี่ลูกหนอนขึ้นมา45เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พอลงนี่คนดูเป็นพันเลยพอลงอ่ะ หลังก่อนไลฟ์สดอะลมหายไปเลยอะ มีอยู่3 คน4 คนเนี่ยเพิ่งมาวันนี้แหละอุ้ยดีใจดีใจพี่กุ้ง <laughs> กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดค่ะกรี๊ด เฮ้ย อืม กำลังน่ากินเลยใบมะกรูด
อ่อนเกิน
อืมมันเพิ่งจะแตกมารอบนี้นี่ ตอนแรกมันเหมือนจะตายจะตุยยังไงก็ไม่รู้
ถ้าโดนแอร์หน้าว่าตุยเลยแหละ
อืม โอ้พี่กุ้งว้ายพี่กุ้งดีใจกับน้องไหมพี่กุ้ง ขอบคุณ38ล้านดวงตานะคะขอบคุณมากๆเลย ปาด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 โยโย่เลยพี่ลูกหนอน โอ้ยหลังจากนู้นไม่ได้มาแบบนี้นานแล้วลมไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้นานแล้วค่ะ เฮ้ย เรียบร้อย ใช่ ขึ้นมาถึง49พี่ลูกหนอน เฮ้ย อื้อหือ ดูดิ หมาหอนอีกต่างหาก <laughs> พี่ว่าต้องมีคนถ้าแบบนี้จริงๆในซอย
ไปแจ้งตายอยู่ที่โกจุกนะ
อยู่เอามาแล้วอยู่เอาไปให้แล้วเหรอเอาไปให้แล้วเหรอ
ไม่
อยู่บ้านพี่อะ
เอา
อ่ะ อืม
โกจุกไม่ได้ไปเอา
ไม่มีใครไงไม่มีใครตุย <laughs>
แกลืมแล้วนั่นแหละ
เอาไม่รอดเอากลับบ้านไม่รอดสักทีไง เอากลับบ้านไม่รอด โม นู่นอุ้ยน่ากินไหมคะทุกคนเรียบร้อยจ้า เรียบร้อยเรียบร้อยเหลือแต่กระทะแล้วค่ะ เหลือแต่กระทะแล้วจ้ะ เหลือแต่กระทะแล้ว
ไม่มีหนอเลยวะ
ไม่มีผักเหนาะมีแต่นั่นนะเอาให้ดูตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ให้ดูต้นในนี้อีกแล้ว อะไรนะใบเตยหอม เออเพราะมันยังไม่ได้10 นาทีทีไง <laughs> ให้ดูใบเตยหอมก่อนนะทุกคน <laughs> จะไปดูน้องแมวก็อยู่หน้าบ้านหน่อย ขอบคุณ38ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆเลย เอ๊ะไปดูน้องแมวที่เอ็มเอามาดีกว่า ทุกคนไปดูน้องแมวที่เอ็มเอามาดีกว่า นะไปดูซิว่าเขายังอยู่ไหมยังนั่งอยู่ไหม
เอาไม่ทันดู
ยังนั่งอยู่ไหมไปดูซิว่าเขายังอยู่ไหมไป เมื่อกี้ปล่อยเขาเดินเล่นปล่อยเขาเดินเล่นพี่โชค พี่โชคสวัสดีป้ากุ้งป้าลูกหนอนหน่อย สวัสดีป้ากุ้งป้าลูกหนอนหน่อยเร็วพี่โชค ไปดูที่เขาเข้าห้องหรือยังเขาเข้าบ้านหรือยัง เมื่อกี้ปล่อยเขาเดินเล่นทุกคนปล่อยเขาเดินเล่นไม่รู้เขาออกไหนแล้วเนี่ย ไปดูไปดูไปดู อืมนู่นนู่น
นี่เรียกถึงวิ่งมาเลยนะ
เหรอ
ไปนู่นนู่น ฮะ
ให้น้องแอนเอากลับบ้าน ให้น้องแอนเอากลับบ้าน
มันเหมือนท้องว่ะ
โอ้ยอย่าพูดดิเดี๋ยวตะวันโวยวาย
จริงเหรอ แต่มันเหมือนท้องเลยพี่เอ็ม
อืม นี่นี่นี่ เป็นท้องเหรอ ชิบหาย
สวัสดีคุณย่า
มันท้องหรือเปล่าทุกคน มานี่มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว เฮงเฮง ไปไหนไปไหน
มีไหม ถ้ามีเดี๋ยวเดินเซเว่นเดียว
เนี่ยทุกคนเนี่ยที่หลงมา เนี่ยที่หลงมาเอ็มยังไม่ได้ไปตลาดหาเจ้าของทีไม่แน่ใจว่านางท้องหรือเปล่าทุกคน งานเข้าเอ็มแล้วแหละถ้าท้องอ่ะ แน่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 
อะไรในเซเว่นไง
เฮงเฮง
ไปกินเองใช่ไหมไข่เจียว กูพูดอ่ะ
งานเข้าและงานแค้วแล้ว
ใช่ป่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูในเซเว่นนะ
แต่มีกระหล่ำเก่าที่ก็พอแล้ว
ไม่มีกันเหรอฮะ
นี่ผมแต่ก่อนผมบุรีไม่มีขายหรอกผมประมาณจะทำถนนไหนไม่มีอะไรมา
ฮะ ผักนอกไม่มีเลยอ๋อมีใบนั้นแน่อ๋อ ใบไรอะตรงนั้นมี ใบโหระพาแถวนั้นน่ะ พี่กุ้งแน่ฉองฉีตาฉองฉีพี่กุ้งตาฉองฉี นั่นแน่อันนั้นโอ้ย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  ทำไมทำไมน้องทำไม น้องทำไม เออจ้าเอ เออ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  โอ้โหหมด เป็นสีฝุ่นหมดทีนี้ นั่นใบโหระพาตอนนั้น ในตอนนั้นอ่อนๆมีไหม พี่กุ้งนางท้องหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยลมดี ลมดีมาก หยอดอ่อนๆนะโอ้ยกินอะส้มตำร้อยนะ เออกินส้มตำร้อย เออ น้อง ไป มา มา มาเร็ว ไป ไปไหนไปไหนไม่ไป น้องใหม่ใช่ใช่และที่สำคัญไม่รู้นางท้องมาหรือเปล่า นางท้องในงานเข้าเลยนะพุงห้อยเชียวพี่กุ้ง สวัสดีจ้า อืม หนูยงหนูยง พี่เอ็มได้น้องใหม่มายังไม่ได้ประกาศหาบ้านให้ที ที่สำคัญแน่ๆคือนางท้องเปล่าไม่รู้หนูยง พี่กุ้งพี่ลูกหนอนทุกๆคนเลยสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนใหม่ด้วย ไปไหน หืมหืมหืม เหมือนนางท้องเลยอ่ะทุกคน หืมหืมหืมนางท้องหรือเปล่าเนี่ย
ลูกเด็กต้นนั่นแหละ
อืม
เด็กต้นนั่นแหละผู้จัดการต้นนั่นแหละแม่ว่าพี่ไปวะ โอ้ย
พี่สมเกียรติสวัสดีค่ะ น้องแมวอ่ะเขาหลงมาช่วงปีใหม่ น้องแมวเขาหลงมาช่วงปีใหม่ค่ะทุกคน ซึ่งเอ็มไม่แน่ใจว่านางท้องหรือเปล่าเพราะเอ็มยังไม่ได้ประกาศหาเจ้าของทีเลยไม่มีจังหวะ เดี๋ยวปล่อยให้นางเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวก็พาเข้านอนในกรงแล้ว แต่ในอย่างหนึ่งนางไม่โวยวายนางไม่ดื้อนางไม่ดื้อ เนี่ยนางท้องหรือเปล่าไม่รู้พี่สมเกียรติหนูยง <coughs> ไม่รู้นางท้องหรือเปล่า หรือเจ้าของเอามาปล่อยทิ้งก็ไม่แน่ใจนะทุกคน เดี๋ยวให้น้องผ่อนคลายแล้วก็พาเข้าไปนอนในกรงแต่เขาติดกรงนะเขาติดกรงนะหนูยง ยกตัวน้องดูได้ยกยังไงอะยกตัวน้องดู <laughs> ดูตรงไหนว่าแมวท้อง ส่วนมากแมวบ้านพี่เอ็มพี่เอ็มจับทำหมันตั้งแต่เล็กเลย <laughs> น้องไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไปออกมาลูกออกมาไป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  อืม อืม นี่พอง <coughs> พุงนางห้อยถึงพื้นเลยอ่ะ เข้ากรงได้แล้วไปน้องไปไปไปบ้านไปไปบ้านได้แล้วพอแล้วไม่เดินแล้วไป <coughs> ไม่เข้าไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไปค่ะไม่เข้าไปค่ะอืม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 ไปออกไป ออกไปเร็วเดินออกไป เดินออกไป อืมไปเร็ว
อันนี้ยุคมันเข้า ถ้าตามบ้านลูกได้ไม่ได้หยอดลูกจะไม่มีถ้าธรรมชาติต้องไว้ไปหยอดไปจึงจะไม่ลูก
อืม โอเคแล้วนะทุกคนพอแล้วนะไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่ลูกหนอนหนูย้องพี่กุ้งพี่สมเกียรติทุกๆคนเลยไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเนี่ยนางท้องแน่เลย ใช่ดูดิ
แบบแล้ว
ตายแล้วฉัน
ไม่รู้ไปเอาลูกมาให้
ตายแล้วฉัน
วันนั้นพันนึง
นางท้องแน่เลยหนูยงพี่สมเกียรติดูดิดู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 
หมดแรงอะไรไม่มีแรง
โอเคค่ะ bye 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 พี่กุ้งพี่ลูกหนอนไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่สมเกียรติ bye bye ท้องใช่ไหม อืม ดูตาดูตานางสวยมากสองสี
เนี่ย ได้อยู่แม่